ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับดื่มเหล้าหมักเบียร์นะครับ ก็ยังอยู่ใน Stout Series ของเอ่อ Dark Horse Brewing อยู่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ สี่ ครับ คือ Fore Smoked Stout นะครับ ก็คงจะเป็น Stout ที่มีพวก Smoke Malt หรือ Malt ที่รมควันนะครับ เอ่อพูดถึง Smoke Malt กันนิดนึงก็คือ Smoke Malt เนี่ย คือเบียร์ที่มีชื่อดังมากๆในในประเภท Smoke Malt ก็คือเบียร์ประเภทเอ่อ Rauch Beer นะครับ หรือบางคนเรียกว่าเบียร์จากแคว้น แบมเบิร์กของเยอรมนีนะครับ ก็จะใช้มอลต์ที่เอาไปรมควันก่อนนะครับ ตัวเด็ดๆก็คือยี่ห้อดังๆก็คือ Schlenkerla นะครับ ก็ ให้กลิ่นยังไงบางคนบอกมีกลิ่นคล้ายๆพวกของแบบรมควันแบบเบคอน smoked salmon อะไรอย่างนี้นิดหน่อยก็เดี๋ยวเรามาลองทานกันดูครับสำหรับ Fore Smoked Stout จาก Dark Horse ครับ ครับเราก็มาดูกันนะครับว่า Fore Smoked Stout จะดูหน้าตาเป็นยังไง นะครับ ก็คงจะหน้าตาไม่ต่างจาก Stout ทั่วๆไป นะครับ สีดำมืด นะครับ ก็ฟองก็ค่อนข้างน้อยนี่ขนาดพยายามเทให้มีฟองก็ยังไม่ค่อยมีฟองทั้งที่แอลกอฮอล์ก็อยู่ประมาณเอ่อ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เอ่อเป็นเบียร์ที่คือเรียกว่าสีดำมืดเลยไม่ส่องเห็น แสงไม่ผ่านเลยนะครับ แล้วก็ฟองแทบไม่มี นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชิมรสชาติแล้วก็
ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ผมประทับใจหลายตัวเลย อืม อืม พอเป็น stout แล้วไม่ค่อยมีกลิ่น smoke เยอะเท่าไหร่นะครับ มันโดน กลิ่นกาแฟคั่วๆดำๆ เอ่อกลบไปซะมากกว่า อืม มีกลิ่นไม้อยู่ไกลๆนะครับ แต่ว่าถือถือว่าไม่เยอะเลย ไม่เยอะเลย เอ่อกลิ่นคล้ายๆน้ำผึ้งน้ำผึ้งนิดหน่อยด้วยซ้ำมันไม่ได้ออกแนว เออคล้ายๆ maple syrup หน่อยๆนะครับ ไม่ได้ออกเบคอนหรืออะไรมากมากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดูครับ อืม อ่อนกว่าที่คิดครับ เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่อ่อนมาก body ค่อนข้างเอ่อกลางๆเอ่อค่อนข้าง light ไปซะด้วยซ้ำเทียบกับว่าเป็น stout อเมริกัน นะครับ แล้วก็ เอ่อความซ่าน้อย ซ่าเล็กๆ ยิบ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  ต้นๆเนี่ย เอ่อ หวานหวานนิดหน่อย ตรงกลางๆก็หวานนิดหน่อย ตรงท้ายก็ ก็มีติดหวานอยู่บ้างนะครับ อืม กาแฟไม่มาก นี่กาแฟไม่มากออก เอ่อ คล้ายๆ American Stout ทั่วๆไป ไม่มี อืม ไม่มีอะไรโดดเด่นเท่าไหร่ยกเว้นความดื่มง่ายครับตัวนี้ ก็ เอ่อ ถือว่าใช้ได้ ไม่ ไม่ค่อยมีกลิ่น smoke เท่าไหร่ อืม ภายในซีรีส์นี้ผมว่าก็ ก็ยังเป็น เอ่อ Blueberry Stout ที่ ที่น่าประทับใจที่สุดอยู่นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะแบบ ไม่ ไม่เรียกว่าถึงขั้นเท่าไหร่ ครับ แต่ก็ถือว่าเป็น เป็น เป็นซีรีส์ที่ ที่ค่อนข้างดีแต่ว่า เอ่อ ถ้าถามว่า ในซีรีส์นี้ตัวที่น่ากินก็คือ เอ่อ เบอร์สาม Blueberry Stout นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็คือเบอร์สุดท้ายแล้วครับ เบอร์ห้า นะครับ See the Fifth ก็คือเป็นสองตัวที่น่ากิน ตัวอื่นก็ยังถือว่า เอ่อ ธรรมดาเป็นเบียร์ที่ดี แต่ว่า เอ่อ ดื่มดีดื่มง่าย แต่ว่าไม่ได้สุดยอดนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สำหรับวันนี้กับ เอ่อ Dark Horse Fore Smoked Stout ครับ